ปิดชีวิตแซปเปอร์มีเกียรติมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันค่ะ เป็นไงครับตอนนี้ แม่ค้าที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีบอกเลยนะโพสต์เองเลย นะบอกว่าโอ้ตลาดมันก็จะเงียบๆหน่อยนะ นี่เขาขายอะไรขาย เนี่ยขายหมูทอดขายไก่ทอด นะ ขายอาหารตลาดแรงเนี่ย นะครับดูครับ ที่อุดรยังเงียบครับ <laughs> ถิ่นเมืองหลวงเสื้อแดงยังเงียบเลยจ้านะ โอ้โหเป็นไงล่ะตอนหาเสียงนี่โอ้โห มากันทั้งอุดรน่ะนะ จำได้นะตอนที่มันไปอุดรน่ะมันไปหาเสียงอ่ะโอ้โหมาเสื้อแดงมาก็เต็มไปหมด นะ แลนสไลด์ค่ะแลนสไลด์ค่ะ นะ ไปไงพอตอนนี้ตลาดอุดรเลยนะครับเงียบกริบเลยนะ เอาเสื้อแดงไม่ไปช่วยซื้อหน่อยละเสื้อแดง <laughs> หัวเราะหน่อยฮะหัวเราะให้พี่น้องชาวอุดรหน่อยครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะ นะ เงียบสนิทเลยนะครับขายไม่ได้เลยอีอุ้งอิงมาช่วยซื้อไหม นะ พอหาเสียงเสร็จก็เปิดแนบ นะครับเหมือนปลาทูได้แมวอ่ะนะ ปลาทูได้แมวเสร็จก็เปิดแนบไปแล้ว นะครับได้คะแนนเสียงเสร็จก็เปิดแนบไป นะมันก็มาพูดดีแค่ตอนหาเสียงเท่านั้นแหละ นะตาสว่างได้หรือยังครับคนอุดรตาสว่างได้หรือยังพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายนะ หรือยังไม่ตาสว่างเอาอีกเหรอเดี๋ยวเลือกอีกเดี๋ยวสมัยหน้าเลือกอีกเอาเลย <laughs> เอาเลยจ้าเอาให้เงียบหนักกว่านี้นะ <laughs> นะ นะครับเอาให้เงียบเงียบหนักๆเลย4 ปีเอาให้เงียบหนักๆเลยแล้วก็เลือกใหม่อีกนะแล้วก็เลือกเสื้อแดงไปอีกนะโอ้นะแทนที่จะเลือกลุงตู่นะ นะครับถามว่าเงียบขนาดนี้ว่าถามว่าตาสว่างไหมไม่หรอกครับ เนี่ยเงียบขนาดนี้ยังไม่ติงยังไม่แอะเออเอออะเอออะถึงรัฐบาลสักนิดนะ ยังยอมรับชะตากรรมนะ ยังไม่ว่ากล้าว่ารัฐบาลสักคำอ่ะ โอ้ยถ้าเป็นลุงตู่เงียบขนาดนี้นะด่าลุงตู่ไปโอ้โห นะครับเงียบขนาดนี้เนี่ย เป็นไงล่ะบ้าน ถิ่นเสื้อแดงเลยอุดรเลยเนี่ยน้ำโสมเนี่ย นะ โอ้ เลือกก็เลือกกันเข้ามาเองอะนะก็ช่วยไม่ได้นะก็ต้องทนเงียบๆกันไปมันก็อยู่เงียบๆอย่างนี้แหละ นะครับเดี๋ยวอีก4 ปีก็ต้องเงียบต่อไปเรื่อยๆนะ ของก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะของก็ เก็บไว้ก็ ไม่เน่าไม่เสียมั้ง <laughs> นะพี่น้องคนอุดรนะครับก็หวังว่าจะตาสว่างมึงนะตาสว่างสักทีเถอะนะ โอ้ย เลือกกันมาได้ยังไงนะลุงตู่นี่ทำผลงานทางด่วนสร้างอะไรกัน นะสายอีสานกันนี่เต็มไปหมดนะ นะครับไม่ยอมเลือกนี่ถ้าลุงตู่อยู่ก็คนละครึ่งขายได้แล้วใช่ไหมก็ขายคนละครึ่งก็โอ้โหขายดีขายเกลี้ยงขายหมดอะนะครับ แต่ก็ยังว่านะคนอีสานก็คือคนอีสานนะแอดมินก็เป็นคนอีสานแต่ว่าแอดมินนะครับตาสว่างแล้วนะ <laughs> นะ แต่คนมันรักก็มันรักอะนะ รักยังไงก็รักอย่างนั้นแหละนะครับรักไม่มอมเปลี่ยนแปลงฮ่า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 เลย <laughs> ต้องร้องเพลงติ๊กชิโร่เลย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ